ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความตายนี้ไว้มากน้อยเพียงใดคะท่าน
อันดับหนึ่งเลยของชีวิต ว่าเราเนี่ยจะต้องมารู้วิธีแก้ความตายเป็นอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้อันดับแรกที่เราต้องรู้คืออริยสัจสี่
ค่ะ
นะ พระองค์บอกสาวกว่า เนี่ยถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเธอหรือไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าเธออยู่เนี่ยเธอจะทำอะไรก่อน สาวกก็บอกว่าจะต้องรีบดับไฟที่ไหม้เสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะก่อน
ค่ะ
พระเจ้าบอกว่ายังไม่ต้องให้มารู้อริยสัจสี่ก่อน นะ นี่คือความเร่งด่วนขนาดนี้นะ
คือเหมือนกับว่า พระพุทธองค์เนี่ยเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากที่สุด
มากที่สุด
คือเรื่องความตาย
ใช่
นะคะ
เพราะถ้ามารู้อริยสัจสี่แล้วการตายของเธออาจจะเป็นการตายครั้งสุดท้าย
ค่ะ
อาจจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แต่ถ้าเธอยังไม่รู้อริยสัจสี่ เธอก็จะต้องประสบความทุกข์ความตายแก่เจ็บตายเนี่ยต่อไปเรื่อยๆอย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้
บางคนอาจจะบอกว่า มันยังต้องการความเข้าใจมากกว่านี้
นะฮะ
เป็นไปได้อย่างไร ที่จะตายหาที่สิ้นสุดไม่ได้
อือฮึ
ถูกไหมบางคนบางทีนึกไม่ออกจริงนะครับอย่างดิฉันเนี่ยก็มานั่ง
อ่าฮะ
คิดก่อนหน้าที่จะมาศึกษาธรรมะเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะตายไปแล้วเนี่ยเราจะเกิดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อือฮึ
นะคะเพราะว่า เราถูกหลอกให้เชื่อหรือเปล่าว่าให้ทำความดีบนโลกใบนี้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อที่จะได้กลัวโลก
อือฮึ
ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะให้คนเชื่อได้อย่างไรคะในคำสอนของพระพุทธองค์เกี่ยวกับเรื่องไม่ต้องกลับมาตายอีก
ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่มีญาณหยั่งรู้เนี่ย พุทธเจ้าก็บอกโดยใช้เหตุผล ว่าการเชื่อแบบไหนจะดีกว่ากัน
ค่ะ
โยมอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ตายแล้วเกิดไม่มีหรอกตายแล้วคงไม่เกิด
ค่ะ
นะตายแล้วจบกัน กับความเห็นของอีกคนบอกว่าตายแล้วเกิดใหม่ นะพุทธเจ้าบอกภายใต้สองความเห็นเนี่ย นะ คนที่คิดว่า ตายแล้วไม่เกิด ตายแล้วจบกันเนี่ยความเห็นเขาจะ คล้อยไปในทาง ที่ว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มี
ค่ะ
คนคนนี้จะทำอกุศลได้ทุกเรื่องทุกชนิด เพราะในเมื่อ กรรมที่จะมาตอบสนองเขาไม่มีเนี่ย ดีชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีเขาจะฆ่าใครก็ได้เขาจะขโมยของใครก็ได้เขาจะประพฤติผิดในการพูดโกหกทำผิดอะไรก็ได้เพราะไม่มีบาปอะไรมาตอบสนองเขา
ค่ะ
นะ นั้นณปัจจุบันเขาจะอยู่เป็นทุกข์เพราะเขาจะสร้างอกุศลมากเมื่อสร้างอกุศลมากวิปฏิสารความเดือดร้อนใจจะเกิดขึ้นกับเขา นะ และถ้า สัมปรายภพคือภพหน้ามีจริง
ค่ะ
ชาติหน้ามีจริงคนคนนี้ก็จะเข้าสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก นะได้รับทุกข์สองต่อทั้งในปัจจุบัน และในอนาคตแต่ถ้าโลกหน้าไม่มีอย่างที่เขาคิด พุทธเจ้าบอกว่า อย่างน้อยปัจจุบันเขาก็จะอยู่เป็นทุกข์
ค่ะ
นะถูกด่าว่าสาปแช่งติดคุกติดตารางนะมีความเดือดร้อนใจเพราะเขาจะทำอกุศลมาก นะ <coughs> แต่ถ้าคนที่ คิดว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีคิดว่าตายเกิดมี คนคนนี้เนี่ยจะทำกุศลมากกว่าอกุศล
ค่ะ
เพราะเขาคิดว่า ถ้าเขาทำกรรมไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะมีกรรมไม่ดีมาตอบสนองเขา
ค่ะ
เขาจะต้องชดใช้กรรมชดใช้บาปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำกุศลมากกว่าอกุศลและถ้าตายไปสัมปรายภพมีจริงเขาก็เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ประโยชน์ทั้งในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตนี่ประโยชน์สองต่อแต่ถ้าโลกหน้าไม่มีอย่างน้อยปัจจุบันอยู่เป็นสุข
ค่ะ
เพราะเขาจะสร้างแต่ความดีเขาจะไม่เดือดร้อนใจ
ค่ะ
ไม่ถูกด่าว่าสาปแช่งติดคุกติดตารางอย่างนี้ นะ ภายใต้สองความเห็นนี้นะอันนี้คิดว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีกับคนนี้คิดว่าโลกนี้โลกหน้ามี คนนี้ทุกข์สองต่อคนนี้สุขสองต่อ พุทธเจ้าจึงถามว่าความเห็นไหนจะดีกว่ากัน
ค่ะ
อย่างเนี้ย อันนี้สำหรับคนไม่มีญาณหยั่งรู้ก็ใช้ตรรกะแบบนี้พุทธเจ้าก็วางไว้ให้
ค่ะ
นะ
ก็เข้าใจว่า คงจะทำให้หลายท่านที่เคย
อือฮึ
ลังเลสงสัยเข้าใจมากขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดิฉันเข้าใจว่า
อืม
เราสามารถทำความเข้าใจได้ต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปงานศพอย่างเงี้ยค่ะท่านคะ
อ่าฮะ อืม
คนบางคนเนี่ย ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ จะไปงานศพมากขึ้นบ่อยครั้ง
อือฮึ อือฮึ
ในช่วงชีวิตหนึ่ง เราจะใช้เวลาในการไปงานศพ ใคร่ครวญ อะไรดีคะท่านคะ
เวลาที่ไปงานศพเนี่ย <coughs> เราจะต้องอาศัยเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นอนุสติเครื่องเตือนใจเรา ว่าเราเองก็มีความตายเป็นธรรมดา
ค่ะ
นะ เห็นศพภายนอกเนี่ย ผู้เจ้าให้ใคร่ครวญพิจารณาแล้วน้อมเข้ามาสู่กายของเรา ว่าเราเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากสิ่งนั้นเหมือนกัน เราก็จะต้องมีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้ นั้น การพิจารณากายเนี่ย ถ้าใช้มรรควิธีในเรื่องของอสุภะการพิจารณาความไม่งาม ก็จะมีการพิจารณาอสุภะคือความไม่งามในกายหรือว่าพิจารณาอสุภะภายนอกแล้วน้อมเข้ามาสู่กาย
ค่ะ
นะ เห็นศพเห็นสุนัขตายสัตว์ตายคนตาย ก็น้อมเข้ามาว่าเราก็จะเป็นเหมือนเขาเหมือนกันไม่วันใดก็วันหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะอันนี้เป็นการถอนตัวตน
ค่ะ งั้นเท่ากับว่า เวลาขึ้นไปบนเมรุ กำลังจะใส่ดอกไม้จันทร์ให้ใคร
อือฮึ อ่าฮะ
เราก็พูดกับตัวเองอย่างนี้เลยไหมคะเราเองก็ต้องตายเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่พิจารณาอยู่เรื่อย
นะคะดิฉันเคยได้ยินคนส่วนใหญ่เนี่ยแม้กระทั่งตัวเองเมื่อก่อนเวลาที่ต้องไปงานศพ ยิ่งถ้าเขาเชิญให้ไปทำพิธีอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เราก็มักจะไปทอดผ้าแล้วเราก็บอกว่า อุทิศให้เขาอ่ะแล้วก็เวลาไหว้เขาเนี่ยเราจะนึกในใจว่าขออโหสิกรรมถ้าเคยล่วงเกินเหมือนกับจะบวชพระอะไรเงี้ยนะคะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทีนี้บางครั้งเรามีความรู้สึก
อืม อืม
การเป็นบุคคลสาธารณะต้องไปงานศพคนที่เราไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวค่ะ
อือฮึ
เราก็เราจะไปอโหอะไรกับเขาเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เราควรจะพูดว่าเราเองก็ต้องตายเหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
ท่านอาจารย์คะกลับมาที่เรื่องของคนที่เป็นญาติที่ต้องสูญเสีย ในลักษณะ ที่เป็นคำถามนะคะว่าสูญเสียคนใกล้ชิดโดยกระทันหันไม่มีเหตุไม่มีผลอันควร
อืม อือฮึ
แล้วมันใจหายมากเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่าต้องให้เชื่อว่าทุกคนต้องเกิดมาแล้วต้องตายหรือให้ไม่ประมาทเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ย มีวิธีสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องธรรมะเลยที่จะทำให้เขาแบบโดนเลยนะ
อืม
ต่อไปตั้งหลักได้หมดทุกกรณีอะค่ะ
อืมก็ต้องมา หมั่นฝึกฝนตนเองถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นผู้ที่ต้อง ที่จะสามารถตั้งหลักได้ กับทุกๆอารมณ์ที่เข้ามากระทบเนี่ย
ค่ะ
นะในทุกผัสสะ ของกาย ใจของเราเนี่ย เราก็จะต้องมีการฝึกฝนตนเองนะ วิธีการฝึกฝนตนเองก็คือพยายามหมั่นเจริญกายคตาสตินะ
ค่ะ
<coughs> หมั่นตั้งจิตอยู่กับกายเรื่อยๆหรือพยายามให้ใจของเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันอย่าไป กังวลอดีตอย่าไปกังวลอนาคต พยายามให้อยู่กับปัจจุบันการทำงานในปัจจุบันของเรานะ เราทำอะไรให้รู้ตัวตรงนั้น นะ
จะทำให้เราสติว่องไวกับการที่จะรู้ทันอารมณ์ต่างๆหรือไงคะ
ใช่ แล้วเราเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันให้มากหรืออยู่กับกายให้มากเนี่ยเราจะเห็น การเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เราจะเห็นความเป็นอนิจจังของธรรมชาติเราจะเห็นการดับการเกิดการเกิดการดับอยู่เรื่อยๆนะ การเห็นตรงนี้มีประโยชน์ จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆในโลก
ค่ะ
นะ เพราะเราจะเห็นว่าในโลกเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่แล้วเราจะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ นะ
ในโลกนี้ ไม่มีอะไรเลยที่เมื่อเรายึดถืออยู่แล้วเราจะเป็นผู้หาโทษไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้เป็นพุทธวจนะไหมคะ
เป็นพุทธวจนะ
อ๋อค่ะ
พระองค์จะตรัสว่านัตถินุโขตังกินจิโลกัสมิงยมหังอุปาทิยมาโนนวัชวาอสังก็คือในโลกเนี้ยไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามเนี่ย ถ้าเราเข้าไปยึดถือแล้วเนี่ยจะเป็นผู้หาโทษไม่ได้เนี่ยไม่มีเพราะทุกอย่างเสื่อมหมด แปรเปลี่ยนหมด อย่างนี้
อ๋อ ตอนแรกกำลังจะกลับเรียนถามว่าเอ๊ะบางเรื่องมันเข้าไปใกล้แล้วมันยึดถือแล้วมันก็ดูดีเหมือนกันนะคะรู้สึกดี
ใช่มันจะดีสักพักหนึ่งชั่วคราว
ค่ะชอบดอกไม้สวยเนี่ยไม่ต้องเห็นตัวจริงเลยด้วยซ้ำ นะคะเห็นในรูปสวยๆเนี่ยโหมีความสุข อย่างนี้ไม่เห็นโทษอะไรเลยนะคะก็ดีนะคะ
ก็จะเห็นโทษก็เมื่อดอกไม้มันเหี่ยวไปแล้ว นะ หรือว่ามีคนมาแย่งดอกไม้โยมไปโยมก็จะเกิดความไม่พอใจ
นะคะ
นะ
คือต้องพิจารณาให้ดีของที่เราคิดว่าไปยึดถือเอาแล้วมีความสุขเนี่ย
ใช่
จริงๆแล้วเป็นโทษทั้งนั้น
ก็เป็นโทษทั้งนั้น
ถ้าพิจารณาต่อไปเรื่อยๆเห็นแน่นอน
เห็นแน่นอนสิ่งใดที่เราชอบแล้วเราเข้าไปยึดถือแล้วมีความสุขเราจะเกิดการตระหนี่มัน
ค่ะ
เมื่อมีความตระหนี่จะเกิดการหวงแหนมีการหวงกั้น และทีนี้แหละจะมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นเกิดขึ้น ความพอใจจึงเป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่พอใจก็เป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง
ท่านอาจารย์คะทีนี้ในเรื่องสิ่งของเนี่ยมันก็แบบหนึ่งวันนี้เราคุยเรื่องการสูญเสียคนนะคะ
อ่าฮะ
ที่เมื่อเราเข้าไปยึดแล้ว มันเป็นทุกข์ทั้งสิ้นเนี่ยเหมือนกับสมมุติว่าอันนี้เป็นลูกใช่ไหมคะเป็นลูกเป็นสามีเป็น
ใช่
หลานรัก
อือฮึ
เรารู้สึกว่า เรารักเขาน่ะ ในระหว่างทางกว่าจะโตมาขนาดนี้เขาอาจจะทำความทุกข์ให้กับเรา
อ่าฮะ
บางคนนี่ทำความทุกข์ให้กับพ่อแม่พี่น้องมากเลยนะคะ
อืม
แต่เวลาตอนจะตายเนี่ยก็ยังรักใคร่อะไรอาวรณ์กันทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคะท่านคะ
อืม ก็ผูกพันกันน่ะ พุทธเจ้าบอกสัตว์โลกนี้มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีแล้วในอะไร <coughs> มีความผูกพัน มีอะไรอาวรณ์กันเพราะความยึดมั่น นะ
ค่ะ
เพราะอุปทาน การที่เราไปมีฉันทะในสิ่งใดก็ตามเนี่ยอุปทานมันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
พุทธเจ้าเคยตรัสกับคามินีว่า คามินีมีไหมที่มนุษย์นะในเมือง พาราณสีเนี่ยนะ ตายไป แล้วเธอไม่เสียใจบอกมี แล้วก็มนุษย์เหมือนกันในเมืองนี้แล้วตายไปแล้วเธอเสียใจมีไหมมี
ค่ะ
อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยที่คนคนหนึ่งเหมือนกันตายแล้วเธอไม่เสียใจคนคนหนึ่งเหมือนกันตายแต่เธอเสียใจ
ค่ะ
เขาบอกว่าก็เพราะข้าพระองค์เนี่ยมีฉันทราคะความพอใจและความยึดมั่นกับคนคนนั้นพระเจ้าบอกใช่
ค่ะ
พระองค์จึงบอกว่าฉันทะ นะความพอใจเนี่ย เป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นในอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามฉันทะจะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งหมด นั้นเวลาเราพอใจสิ่งใดพระองค์จึงให้เราวางความพอใจสิ่งนั้นให้ไว
ค่ะ
เมื่อสิ่งนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลง ป่วยเจ็บ <coughs> ตายไปเราก็จะได้ไม่ทุกข์มากกับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้น เราก็ต้องพิจารณาว่าญาติเรา ลูกเราสามีเราภรรยาเราพ่อแม่เรา นะหรือแม้แต่เราเองทุกคนต้อง เดินไปสู่ความแตกดับหมด
ค่ะ
และทุกคนก็ในที่สุดก็ต้องพลัดพรากจากกันไป นะ
ค่ะ
ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้อยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นเหตุให้ เวลา มีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่ทุกข์มาก นะ
ค่ะ
เราจะตั้งหลักได้
สมมุตินะคะสมมุติว่าพวกเราทุกคนเนี่ยรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยผ่านการฝึกอย่างที่ท่านอาจารย์ ได้สอน
อือฮึ
เป็นระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม
ต่อไปที่เคยอ่านเรื่องชีวิตของคนอื่นมันน่าเศร้าสลดใจเหลือเกินดูข่าวแล้วเห็นข่าวนี้มันสลดใจเนี่ยอาการมันจะน้อยลงหรือไม่มีเลยหรือยังไงคะท่านคะ
ก็อยู่ที่การฝึก ถ้าใครฝึกมากฝึกชำนาญแล้วทิ้งอารมณ์ได้เร็วได้ไวนะก็แทบจะไม่มีอาการเลย
ค่ะ
เหมือนที่พระเจ้าบอกอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเธอสามารถทิ้งอารมณ์พอใจไม่พอใจได้เร็วดุจกระพริบตา
อ๋ออันนี้ใช้เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติได้เลย
ใช้เป็นเครื่องวัด ใช่ใช่
สมมุติว่าเราเคยดูข่าวแบบนี้เราเคยอ่านหนังสือแบบนี้เราเคยรู้สึกหดหู่มากนะสงสารเขามาก
อืม อืม อ่าฮะ
อาการเริ่มน้อยลงตามลำดับนี่แปลว่าเจริญขึ้น
ใช่ใช่
แต่การมีอารมณ์แบบนี้นี่ถือว่าเป็นคนบาปเป็นคนปกติไหม
ดีขึ้น เป็นธรรมดา เป็นคนปกติ
อ๋อเป็นคนปกติ
แต่เมื่อมีแล้วเนี่ยละได้ไวไหมถ้าละได้ไวก็แสดงว่ามีกำลังในการภาวนามาก
อ๋อ ค่ะท่านใดมีคำถามไหมคะตามสบายเลยนะคะ
ขออนุญาตพระอาจารย์ค่ะ ในพระไตรปิฎกมีคำว่ามรณานุสติไหมคะ
ในพุทธวจนะหรือในพระไตรปิฎก
อ๋อหรือในพุทธวจนะก็ได้ค่ะ
ในพุทธวจนะมีมรณานุสติมีอยู่ นะ
ค่ะ แล้ว ดูอ่าน ที่พระอาจารย์ในหนังสือธรรมะที่พระอาจารย์จัดไว้5 เล่มมีอยู่เล่มหนึ่งหนูจำชื่อไม่ได้ที่มีคำกล่าวที่ว่า
อ่าฮะ
ถ้าพิจารณา อนิจจสัญญา
อ่าฮะ
กับอนัตตสัญญา จะทำให้เข้าถึงพระนิพพาน
อืม ใช่
หนูก็คิดว่าการเห็นอนิจจสัญญากับอนัตตสัญญาเข้าถึงนิพพานได้ง่ายประโยชน์ตรงนี้คือการเห็นตรงนี้แล้วได้ง่ายเนี่ยเป็นเพราะ มีการ เพิ่มสภาวะธรรมยังไงมีการพัฒนาของสภาวะธรรมยังไงคะ
การเห็นอนิจจังกับเห็นอนัตตาเนี่ย จะเป็นเหตุให้เราเนี่ย เข้าใจความจริงของโลกนี้
ค่ะ ค่ะ
ของธรรมชาติในโลกนี้ว่าทุกอย่างเนี่ย ไม่มีตัวตนจริง
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ย <coughs> เป็นตัวตนมาขึ้นมาชั่วคราวแล้วก็จะหายไป
ค่ะ
นะ นั้นด้วยการเห็นอย่างนี้บ่อยๆจะเป็นเหตุให้คนคนนั้นเนี่ยเกิดปัญญาว่าสิ่งที่เรากำลังสังเกตเห็น อยู่นั้นเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราของเรา
ค่ะ
นั่นคือที่พระเจ้าตรัสว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา
ค่ะ ค่ะ
นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราปัญญาตรงนี้จะเกิด
ค่ะ
นะมันเกิดจากการที่เราเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาเสื่อมแล้วก็ดับไป
ค่ะ
ในขณะที่เราเห็นสุขดับไปทุกข์ดับไปความจำดับไปทุกอย่างเกิดดับหมดเนี่ยขณะที่อารมณ์นั้นดับหรือสิ่งสิ่งนั้นดับเนี่ยเรายังรู้อยู่เราไม่ได้ดับไปตามมัน
ค่ะ
แสดงว่ามันกับเราเนี่ยเป็นคนละตัวกัน
ค่ะ
นะ เนี่ยปัญญาตรงนี้จะเกิด เมื่อปัญญาตรงนี้เกิดแล้วเนี่ย เราจะเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ที่ตนหลง
ค่ะ
นั่นแหละเป็นหนทางอันหมดจดเป็นหนทางแห่งพระนิพพาน
ค่ะ
เราจะเกิดวิราคะคลายความพอใจในสิ่งสิ่งนั้น นะ เราจะเกิดปฏินิสักคะหรือตัวโวสักคะคือสลัดคืนคือไม่อยากได้
ค่ะ
สิ่งนั้นนะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็น อาการที่ไหลไปตามลำดับไปเรื่อยๆถ้าเราเห็นไม่เที่ยงเห็นแตกสลายเห็นความเป็นอนัตตาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้ามีอยู่สภาวะหนึ่งซึ่งก็อยู่ในหนึ่งในสมาธิเก้าที่บอกว่าอากินจัญญายตนะหนูอาจจะพูดไม่ถูกนะคะ
อ่าฮะ อ่า
พูดถึงความไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าสภาวะนั้นเราเห็นเกิดดับแล้วรู้สภาวะถึงความไม่มีแล้วความไม่มีตรงนั้นเป็นอุปสรรคซึ่งมันแต่มันจะคล้ายกับอนัตตาเราจะมีวิธีให้เลื่อนขั้นไปสู่วิปัสปัญญายังไงคะ
ในอากินจัญญาจตนะผู้เจ้าบอกวิธี ในการหลุดพ้นไว้แล้วว่าให้เธอนั้นเนี่ยตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ใน สมาธิขั้นนั้น
ค่ะ
พระองค์ยืนยันว่าในอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะสามสมาธิขั้นเนี่ย ยังมีขันธ์ทั้งสี่ทำงานอยู่ ยังมีการเกิดดับอยู่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังทำหน้าที่อยู่
อ๋อ
ไม่มีส่วนรูปแค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่รู้อริยสัจไม่รู้หลักการตรงนี้นิดเดียวก็จะหลุดพ้นไม่ได้
ค่ะ
นะพวกฤาษีโยคีแต่ก่อนได้สมาธิขั้นพวกนี้ก็จึงหลุดพ้นไม่ได้
ค่ะ
นะ
อ๋อจริงๆแล้วยังมีอยู่
ยังมีอยู่แต่เขาสังเกตไม่เห็น
ยังมีอยู่แล้วเข้าใจผิดว่าไม่มี
เราเข้าใจผิดไปเอง
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยมีวิญญาณเป็นผู้เข้าไปรู้ความว่าง
ค่ะ
อากินจัญญายนะเนี่ยคืออะไรอะไรก็ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีหมดเลยแต่ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
มีวิญญาณเข้าไปรู้ความไม่มี
ค่ะ
อย่างเนี้ย
บางทีนักปฏิบัติก็เห็นถึงความไม่มีสภาวะนี้ว่านั่นคือที่สุดแล้วอาจจะเข้าใจผิด
อ่าฮะใช่เป็นมิจฉาวิมุตติอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะที่หนูจะถามเนี่ยการหลุดพ้นผิดผิดเป็นยังไงคะ
ก็เนี่ยคือเรียกว่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
มิจฉาวิมุตติหรือเรียกว่า
ค่ะ
อสมยะ
อสมยะ
สมยะวิมุตตินะ
ค่ะ
ก็คือเป็นชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
นะเป็นการหลุดพ้นแบบชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
นะ
อยู่ใน คำย่อของมรรคมีองค์8ใช่ไหมคะ หมายถึงมีมิจฉาทิฏฐิกับ มิจฉาวิมุตติใช่ไหมคะ
อ๋อ มิจฉาวิมุตติกับมิจฉาญาณะเนี่ยจะเป็น อีกสองอันที่ ต่อจากมรรคมีองค์ 8นั้นเวลา
ค่ะ
ทำมรรค8ไปแล้วเนี่ยจะได้ผลมาสองอย่างนะก็คือ สัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจาไล่มาเรื่อยนะสองตัวสุดท้ายจะเป็น มิจฉาญาณะกับมิจฉาวิมุตตินะหลุดพ้นผิดญาณทัศนะที่ผิด
ค่ะ ชาวิมุตติ ค่ะ ค่ะ
นะอย่างนี้
ค่ะ แล้วเราสามารถตรัสรู้โดยการฟังธรรมแล้วมีสภาวะที่คนที่ฟังธรรมได้อรหันต์ทันที จิตขณะที่กระโดดไปที่อรหันต์ทันทีหนูอาจจะใช้คำหยาบนิดนึงนะคะ เขาผ่านสภาวะโสดาสกทาคาอนาคาด้วยไหมคะหรือว่าผ่านอยู่ในตัวแล้ว
ผ่านอยู่ในตัวผ่านอย่างรวดเร็ว
ผ่านค่ะ
<coughs> เพราะโสดาต้องเปลี่ยนความเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยง
ค่ะ
คนที่จะบรรลุพระอรหันต์ก็ต้อง เปลี่ยนความเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงณเสี้ยววินาทีนั้นก็คือโสดาสกิทาอนาคาพระอรหันต์
ไปอย่างรวดเร็ว
ไปฟุบเลย
ค่ะ
ทีเดียว บางคนแช่โสดาบันยันตายแช่สกทาคามียันตายแช่อนาคามียันตายมีหมด
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วแต่อินทรีย์บารมีแต่ละคน
ค่ะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมแล้วน้อมจิตเป็นจิต เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมอะไรก็ตามถ้าไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติสมาธิมีโอกาสบรรลุธรรมได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะแต่น้อยมากหรือเปล่าหรือยังไง
ถ้าไม่ทำสมาธิอะเหรอ
ค่ะ
<coughs> ถ้าไม่ทำสมาธิการบรรลุธรรมเนี่ยไวหรือช้าเนี่ยผู้เจ้าบอกอยู่ที่อินทรีย์บารมี5อย่างศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญายังไงก็ต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่คนคนนั้นฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมขณะนั้นมีสมาธิแล้ว
ค่ะ
เขาตั้งใจฟังธรรมอย่างแน่วแน่เขาใคร่ครวญปัญญาอยู่ในนั้นสมาธิทุกอย่างพร้อมมูลอยู่ในนั้นหมด
ค่ะ
ขณะที่บรรลุธรรมมันขณะจิตเดียวมันไม่ต้องใช้เวลาอะไรมาก
ค่ะ
นะ
อีกคำถามสุดท้ายค่ะพระอาจารย์ คำถามที่ว่า จิตขณะตายอย่างคุณสันสนีนำเรื่องได้ดีมากเลยค่ะถ้าคนที่จะตายอ่ะทำกรรมไว้เยอะมากสมเหตุสมผลไหมถ้าจิตขณะตายเขาดีแต่ในอดีตเนี่ยทำกรรมไว้ไม่ดีเลยอสัญกรรมที่มักใช้กันเนี่ยไม่ทราบว่ามีในพระไตรปิฎกหรือเปล่าแต่หนูจะขอถามว่าแล้วไปสู่คติที่ดีมีโอกาสอย่างนั้นสมเหตุสมผลมากน้อยไหมหรือยังไงคะ
สมเหตุสมผลและเราไม่ได้สมเหตุสมผลตามพระไตรปิฎกตามพุทธวจนะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะพระไตรปิฎกไม่ใช่พุทธวจนะทั้งหมด
ค่ะ
นะ จิตเนี่ยเกาะอารมณ์ใดก็คือจิตเนี่ยสร้างภพณตรงนั้น อารมณ์ก็คือภพสถานที่เกิดของจิต นะ เพราะฉะนั้น ถ้าโยมเอามือ จับผ้า โยมเอามือจับผ้าก็ต้องบอกว่าผ้า
ค่ะ
โยมเอามือจับไม้โยมก็ต้องบอกว่าไม้
ค่ะ
โยมเอามือจับไม้จะบอกว่าผ้าได้ยังไง จิตเกาะอารมณ์ใดก็คือได้อารมณ์นั้น จิตกำลังเกาะอกุศลจะบอกว่าเป็นกุศลได้ยังไง นะ โยมนึกถึงเพื่อนนะกำลังโกรธแค้นเพื่อนคนนี้ นะจะคิดว่าเป็นอารมณ์ดีใจได้ไงก็อารมณ์โกรธแค้นนะ จิตอยู่ในภพนั้นแล้วมีตรงนั้นเป็นสถานที่เกิดแล้วโยมก็เพลิดเพลินมีสัญโยคะผูกกับอารมณ์นั้นต่อไปก็เรียกว่ามีชาติคือการเกิด
ค่ะ
นะ นั้นร่างกายโยมตายไปในขณะใด นะ จิตสุดท้ายที่โยมไปเกาะในอารมณ์นั้นนั่นก็คืออัตภาพใหม่ภายหน้าของโยม
ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าบอกว่ามันจะเป็นอัตภาพที่เป็นส่วนแห่งบุญก็ดีเป็นส่วนแห่งอบุญ หาไม่ได้ก็ดี
ค่ะ
นั้นก็แล้วแต่ว่าจิตโยมเนี่ยเกาะอกุศลหรือกุศล
ค่ะ
เพราะนั้นไอ้สิ่งที่ทำมาแล้วเนี่ย มันเป็นตัวที่จะให้เกิดความคุ้นเคยว่าถ้าเราทำความดีมากคงจะมีโอกาสที่จะไปเกาะอกุศลเนี่ยน้อย
ค่ะ
แต่ไม่ได้ปิด
ค่ะ
ถ้าโยมทำอกุศลมากเกือบทั้งชีวิตเลยโอกาสที่ขณะตายจิตจะคุ้นเคยและเวียนไปในอกุศลย่อมมีมากกว่าอยู่แล้ว
ย่อมมีมากกว่าอยู่
แต่ไม่ได้ปิดเรื่องกุศล
ค่ะอ๋อ
นะ
ไม่ได้ปิดเรื่องกุศล
เว้นแต่โยมแตะความดีในระดับโสดาบัน
ค่ะ
นั่นน่ะ ปิดอกุศลแบบ <coughs> เรียกว่านะ ไม่สามารถที่จะทำให้โยมเนี่ยไปคิด อกุศล ที่มันหนักพอที่จะพาเราไปสู่อบาย อกุศลยังคิดอยู่แต่ไม่มีน้ำหนักพอที่จะพาไปสู่อบาย
ค่ะ
นั่นเรียกว่าโสดาบันขึ้นไป
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ก็แหมได้ประโยชน์เยอะเลยนะคะท่านอาจารย์
อ่าฮะ
พอดี อยากจะกลับเรียนถามต่อว่าวันนี้เนี่ยได้สนทนากับท่านอาจารย์ในเรื่องของความตายซึ่งจะได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของพระพุทธองค์อย่างที่ว่าที่ด็อกเตอร์ได้ถามไปนี่ก็เป็นคำถามที่มีประโยชน์มากแล้วอยากจะสรุปก่อนที่จะ
อ่าฮะ อืม
กราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์ในวันนี้ ว่า มีสองประเด็น ประเด็นที่ รับมือกับการที่จะต้องสูญเสีย
อ่าฮะ
บุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือ
อือฮึ
นะคะกับอีกประเด็นหนึ่งที่แถมมาได้อันนี้ก็คือว่า รับมือกับภพภูมิที่เราจะไป ในจิตสุดท้ายของเราค่ะถ้าอาจารย์มีอะไรที่จะฝากไว้สำหรับ2ประเด็นนี้สั้นๆให้กับท่านผู้ชมไหมคะ
อืม อ่าฮะ ทั้งสองประเด็นนี้แก้ได้อย่างเดียวคือมีสติ พระเจ้าจึงสอนภิกษุที่ใกล้จะเสียชีวิตว่าเธอจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตาย
ค่ะ
ทำแค่นี้แก้ได้หมดทุกเรื่อง ตั้งจิตอยู่กับกายเข้าไว้
ค่ะ
และพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม ละลึกได้ถึงฐานกายเวทนาจิตธรรม อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะโดยมากพระเจ้าก็ตรัสเน้นความสำคัญมาที่กายคตาสติหรือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ค่ะ
เราก็คือรู้ลมเข้าลมออกรู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถนะรู้อยู่กับกายของเราทำแค่นี้เพียงพอแล้ว
ค่ะ
นะ
คือให้มีสติสัมปชัญญะนั่นเองจะสามารถทั้งที่รับมือกับความตายของคนอื่น
ใช่
กับ
ใช่
ทั้งที่เราจะไปปลอดภัยในการตายของเราเองดิฉันสรุปอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่